แป้งเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากเลี้ยงดูพ่อกับแม่เพราะว่าเห็นพ่อกับแม่เนี่ยแกทำงานหนักมากๆแต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย อยากจะเลี้ยงดูพ่อกับแม่ให้แบบดีที่สุดแต่ว่าเราจบแค่ปวชประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยไม่มีเลยแล้วอาชีพแถวหมู่บ้านก็เป็นแค่ทำนาตัดอ้อยมันไม่ได้แบบสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ แต่ปัจจุบันค่ะทำงานกับดิไอคอนเพียงแค่สิบเอ็ดเดือนส่งเงินให้แม่ได้เดือนละ สองแสน แล้วก็เลี้ยงดูทั้งครอบครัวได้ทั้งหมดเจ็ดคนดีใจมากๆค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ครับอย่างหนึ่งที่ทำให้แป้งสามารถพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเด็กอายุน้อยๆที่มาจากต่างจังหวัดวันนี้มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันสามารถจะเป็นเครื่องมือให้กับใครก็ได้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสามารถจะประสบความสำเร็จได้อย่างเท่าเทียมกันเลยแล้วก็ขอให้ส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมายที่เดินตามน้องแป้งด้วยแล้วกันยินดีด้วยนะครับ
แม่ปันดีใจที่เห็นลูกแป้งประสบความสำเร็จได้รถในฝันส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับทุกๆคนที่เดินตามหนูมา